จริงๆวันนี้เราสี่โพธิ์ดำนะคะเตรียมโชว์ที่แบบว่าเต็มที่กับทุกคนเลยและเป็นปีนี้คือทำทำงานบ้านมาดีมาก เพราะฉะนั้นเรามาฟังกันต่อเลยดีกว่าเปลี่ยนบรรยากาศเป็นเพลงสนุกๆกันบ้างเมื่อกี้เราเอลซ่ากันไปแล้วเรามา dance กันบ้างโอเคไหมคะ นี่ถ้าถ้าถ้าดังกว่านี้แก้มว่าเดี๋ยวคนที่ออกมาด้วยเนี่ยจะต้อง happy มาก โอเคไหมจ๊ะ มาสนุกกันเลยค่ะ
เดี๋ยวเมื่อกี้พกเอลซ่าไปแล้วรอบนี้พกเอวหวานมาครับผม
เคยได้ยินมาว่าความรักทำให้คนเราตาบอด เคยได้ยินมาว่าความรักทำให้หัวใจเป็นทุกข์
ก็บางคนก็บอกว่าความรักทำให้เรามีความสุข แต่ตัวฉันคิดว่าความรักทำให้เรากลายเป็นเด็ก
พูดไม่ชัดเป็นเด็กน้อยนั่งคอยโทรศัพท์เช้าเย็น จะตกใจก็มีงองแง ไม่มีข้อยกเว้น
คนมีความรักมักจะดูเด็กลงไปนิดนึง คนมีความรักมักจะไม่ทำหน้าตาบึ้งตึง คนมีความรักมักจะชอบทำแววตาหวานซึ้งอย่างที่ฉันเป็นตอนนี้อยากที่สักแค่อยากขอนิดนึง
ปรบมือตามได้นะคะ น่ารักมาก
ไหนคนมีความรักเสียงหน่อยเร็ว
เรียกตัวเองว่าเขาเรียกเขาว่าตัวเองกันหรือเปล่า อยู่กันสองต่อสองก็มีงอแงบ่อยเลยใช่ไหม เวทมนต์แห่งความรักมักมีอะไรที่เราไม่เข้าใจ
ก็ไม่ใช่เธอเท่านั้น
เท่านั้นที่เป็นแบบนี้เธอรู้ใช่ไหม
ยังไง
พูดไม่ชัดเป็นเด็กน้อยยังคอยโทรศัพท์เช้าเย็น
จะโตแค่ไหนก็มีงอแง
ไม่มีข้อยกเว้น
คนมีความรักเราพร้อมกันคนมีความรักมักจะดูเด็กลงไปนิดนึง คนมีความรักมักจะไม่ทำหน้าตาบึ้งตึง คนมีความรักมักจะชอบทำแววตาหวานซึ้งอย่างที่ฉันเป็นตอนนี้อยากที่สักแค่อยากขอนิดนึง ลงข้างล่างหน่อยไหม
อารมณ์ข้างล่าง
เฮ้ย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  เฮ้ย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 
ปะดาปะดาปะดาปะปะปะดาปะดาปะดาปะปะปะดาปะดา
เฮ้ พร้อมกันว่า พูดไม่ชัด
เป็นเด็กน้อยไม่คอยโทรศัพท์เช้าเย็น คนไหนก็มีงอแง
ไม่มีข้อยกเว้นพร้อมกันดังๆคนมีความรักมักจะดูเด็กลงไปนิดนึง
ลองนะ
คนมีความรักมักจะไม่ทำหน้าตาบึ้งตึง คนมีความรักมักจะชอบทำแววตาหวานซึ้งอย่างที่ฉันเป็นตอนนี้อยากจะสาแค่อยากขอนิดนึง อย่างที่ฉันเป็นตอนนี้ ลงไปนิดนึงเฮ้ทางนี้คนมีความรักมักจะทำหน้าตาบึ้งตึง คนมีความรักมักจะชอบทำแววตาหวานซึ้ง อย่างที่ฉันเป็นตอนนี้อยากที่สาแค่อยากขอนิดนึง อย่างที่ฉันเป็นตอนนี้อยากที่สาแค่อยากขอนิดนึง เฮ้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 
ありがとうございますขอบคุณค่ะ
เอ อตอนจบขี้เลยเนี่ย
พี่เลนเนี่ยเอ้ยเหยียบกระโปรงเหยียบ
โอ้ย
แหมตั้ม พอพี่ใส่ใส่ใหญ่ๆอย่างนี้ตั้มก็แบบมองไอ้นี่พี่ใช่ไหมจะทำร้ายใช่ไหม
กลัวจะสะดุดกระโปรงตัวเองล้มมาสิ
เออจริงแต่ว่า
ยาวฉุยฉายขนาดนี้
ยาวชุยฉายเลยเหรอ
ฉุยฉายมากเพลงเมื่อกี้นี้คือนิดนึงสำหรับคนมีความรักเขาบอกมักจะดูเด็กมันเข้ากับพี่ของเราคนหนึ่งเป็นเอ่อเรียกว่าตอนนี้กำลังมีความรักแล้วก็ดูเด็กนิดนึงนะครับผมหลายคนคงยังไม่รู้ว่าเป็นใครสองคนที่ออกมาเดี๋ยวลองเดากันเองว่าใครเด็กกว่ากัน
ใช่ไหม อืม
คนเด็กนะครับผมเขากำลังมีความรัก
อืม
ทุกคนเงียบตั้งใจฟังแล้วก็นั่งคิดว่าใครวะ
เฮ้ย
ใครรู้ไหมฮะ
ตั้มเขาบอกว่าตั้ม
ผมมีความรักใครก่อนที่จะมารักผมก่อนเออ
แหมนี่ไง ที่นั่งอยู่รักมากรักตั้มไหมคะ
คนรักตั้มขอเสียงหน่อยครับ คนไทยญี่ปุ่นที่รักและชื่นชอบตั้มขอเสียงหน่อยครับ
นี่
รสนิยมดีงาม ไม่ธรรมดา
ต้องยอมจริง
ต้องยอม
จริงๆอ่ะ
เอาล่ะ
ถึงเวลาละ
ตอนนี้ครับผมเขาพร้อมแล้ว
เพลงต่อไปนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นเพลงที่ทั้งสองคนนะคะทั้งโดมแล้วก็กันนะคะซ้อมมาเพื่องานนี้โดยเฉพาะแล้วก็ตั้งใจซ้อมมากๆไม่ว่าเราจะเดินไปเที่ยวที่ไหนช้อปปิ้งที่ไหนเราจะได้ยินเพลงนี้ตลอดเวลาเพราะเขาซ้อมตลอดเวลาจริงๆค่ะ
อืม ครับ เขากลัวจำเนื้อไม่ได้นั่นเอง
อืมแต่เขาเต็มที่มากๆนะคะอยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้เขาทั้งสองคนแล้วก็ขอเสียงให้กับโดมและกันค่ะ
เต็มที่